ครับ เรามาทำโจทย์ต่อกันเลยนะครับ ทีนี้ปัญหาที่ครูพบเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยจากการทำเรื่องสับเซตเนี่ยรู้สึกหลายๆคนมีปัญหา เพราะฉะนั้นครูขอเสนอแนวทางแนวสักแนวทางหนึ่งให้ดูแล้วกันนะครับ ไปทวนก่อนนะครับ มีสมาชิก ศูนย์ตัว จะมีสับเซตทั้งหมดสองกำลัง ศูนย์ซึ่งเท่ากับ หนึ่งสับเซต มีสมาชิกหนึ่งตัวจะมีจำนวนสมาชิกทั้งหมดสองจำนวนสับเซตทั้งหมดสองยกกำลังหนึ่งซึ่งเท่ากับสองสับเซต ถ้าเซตตั้งต้นมีจำนวนสมาชิกสองตัว จำนวนสับเซตสองยกกำลังสองเท่ากับ สี่สับเซต ถ้าจำนวนสมาชิกเซตตั้งต้นมีสามตัวจำนวนสับเซตก็สองยกกำลังสามซึ่งเท่ากับแปด หนึ่ง สอง สี่ แปดดูนี่นะครับ ถ้ามีจำนวนสมาชิกศูนย์ตัว สับเซตก็คือสับเซตเดียวคือเซตว่าง ถ้ามีจำนวนสมาชิกหนึ่งตัวจำนวนสับเซตได้สองก็คือตรงนี้ หนึ่งตัวสับเซตได้สอง สองตัว สับเซตได้ทั้งหมดสี่สับเซต สามตัว ยาวถึงตรงนี้ทั้งหมดแปดสับเซตครูทำตรงนี้ไว้ทำไมครูทำตรงนี้ไว้สำหรับให้เราได้ช่วยให้เราอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับเราในการสร้างความเข้าใจแล้วกันนะครับมาลองดูกันนะครับ ข้อสองจงหาสับเซตทั้งหมดของเซตต่อไปนี้ ข้อหนึ่งมีสมาชิกหนึ่งตัวมีสมาชิกหนึ่งตัวใช่ไหมคือตรงนี้ใช่ไหมเอาสองสับเซตเพราะนั้น เอาโครงสร้างนี้มาใช้ มาใช้ทำอะไรมาใช้ในการเขียนสับเซตของข้อนี้ เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งสับเซตของข้อหนึ่งก็คือเซตว่างหนึ่งอันละ แล้วถัดไปก็คือ อีกเจ้าหนึ่งตรงเนี้ย อีกเซตหนึ่งเพราะฉะนั้นตอนนี้มีสองสับเซตคืออันนี้ เอาหนึ่งมาใส่ ยังไม่เข้าใจมาดูข้อสอง ข้อสองมีจำนวนสมาชิกสองตัวเพราะนั้นสองตัวก็ต้องเอาโครงสร้างยาวมาถึงตรงนี้ โครงสร้างยาวมาถึงตรงนี้ก็เอานะครับยาวมาถึงตรงนี้ใช่ไหมครับ โอเคครับ เพราะนั้น ถ้ามีสมาชิกสองตัวต้องเขียนสับเซตได้ประมาณนี้ มาดูซิมันจะมีสมาชิกอะไรบ้าง มีหนึ่งตัวมีหนึ่งมีมีภาพนี้ภาพหนึ่งคือไอตัวสัญลักษณ์หนึ่งสัญลักษณ์สองเพราะฉะนั้นเอาสัญลักษณ์หนึ่งใส่ สัญลักษณ์สองใส่นี่คือจัดแบบอย่างละหนึ่ง อ๋อครูลืมตรงนี้ไป ตัวนี้ไม่ได้ เสร็จละ เสร็จละ ไม่จัดแบบหนึ่งจัดตรงนี้ไม่ได้ก็ไม่เอาตัวนี้ ค่าทิ้งไป แล้วก็จัดแบบหนึ่งสองก็ใส่หนึ่งคู่ สอง เข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นสับเซตที่จะมีได้หมดก็คือตามนี้ สมาชิกสามตัวมาดูซิสมาชิกสามตัวก็คือโครงสร้างเต็มๆตามนี้เพราะนั้นก็เอามาหมดเลย ตามโครงสร้างนี้ เอามาวาง ยาวไปนิดนึงใช่ไหมอ่าถ้าครูหดให้เล็กลงหน่อย ตามโครงสร้างนี้ แล้วใส่อะไรเข้าไปบ้างครับเอามาดูครับ มีสมาชิกอะไรบ้าง ลบภาพลบหนึ่งภาพหนึ่ง ภาพศูนย์ภาพหนึ่งภาพหนึ่งภาพหนึ่งนี่คือจัดอย่างละหนึ่ง ถัดไป เอาลบหนึ่งคู่กับศูนย์ลบหนึ่งคู่กับศูนย์ เอาลบหนึ่งไปวิธีจัดจัดงี้นะ ลบหนึ่งไปเจอศูนย์ลบหนึ่งไปเจอหนึ่ง และถัดไปก็ศูนย์ไปเจอหนึ่งให้เป็นภาพนี้นะเดินหน้าจัด ลบหนึ่งไปเจอศูนย์จัดแล้วลบหนึ่งไปเจอหนึ่ง ลบหนึ่งไปเจอกับหนึ่งจัดแล้วถัดไปก็คือศูนย์ไปเจอกับหนึ่ง ศูนย์ไปเจอกับหนึ่ง และอันสุดท้ายคือจัดแบบสามเต็มๆก็คือสมาชิกทุกตัวเอามาหมด นี่เพราะฉะนั้นนี่คือวิธีการจัดนี่คือการหาสับเซตทั้งหมดของข้อสอง เอาละครับทีนี้มาดูกันสิเอ๊ะแล้วถ้าเป็น power set ล่ะ ถ้าเป็นโจทย์ power set ควรนี้มาแอบนี้ไว้ก่อน ถ้าเป็นโจทย์ power set ล่ะจะทำยังไง นะครับ เป็นโจทย์ power set ก็เหมือนกันจงหา power set power set ก็คือ subset นั่นแหละแต่สร้างสภาพการเป็น เซตขึ้นไปให้มัน นะครับเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งจงหา power set ของแต่ละเซตต่อไปนี้ข้อหนึ่งมีสมาชิกตัวเดียวคือห้าตัวเดียวใช่ไหมเพราะฉะนั้นเอาโครงสร้างนี้มาใช้ แค่นี้ตัวเดียว นะครับ เอาละ power set ใช่ไหม power set ก็ทำ subset ก่อน มีห้าใช่ไหมเอาห้ามาใส่ตรงนี้จัดแบบตัวเดียวมีเซตว่างด้วยและตัวหนึ่งแล้วก็มีตัวนี้ แล้ว power set ต้องใส่ปีกา เปิด และปีกาปิดคอมแค่นี้คือสภาพ power set จบแตกต่างกันตรงนี้แค่นี้เองคือตัวนี้จะไม่มีปีกาเปิดปีกาปิดเอาแค่ subset เข้ามาแต่ตัวนี้เอา subset มาแต่สร้างสภาพความเหนือชั้นของความเป็นเซตเข้าไปคล่อมมันเข้าไป ข้อสอง สมาชิกมีศูนย์กับหนึ่ง สองตัวใช่ไหมไปเอาโครงสร้างแค่ไหนมาโครงสร้างสองตัวมาเอามาแต่ไม่ได้ใช้หมดนะเพราะว่าเราจัดแบบหนึ่งตัวไม่ได้เอามาดูกัน จัดแบบหนึ่งได้ไม่ครบ เพราะนั้นโครงสร้างนี้เราตัวนี้มา สมาชิกมีกี่ตัวนะ มีสองตัวคือภาพของเลขศูนย์กับภาพของเลขหนึ่งเพราะนั้นภาพเลขศูนย์ใส่ไป ขอโทษครับ ภาพของเลขศูนย์ใส่ไป ภาพของเลขหนึ่งใส่ไป จัดได้ไม่ครบเพราะนั้นตรงนี้ไม่เอาลบทิ้งไป ส่วนนี้ไม่เอาลบทิ้ง ไม่เอานี่ไม่เอาจนถึงคอมมาเลยนะ นะครับแล้วก็เพราะมีคอมมานี้ตัวหนึ่งแล้วถัดไปจัดแบบ หนึ่งแล้วจัดแบบหนึ่งแล้วก็จัดแบบสองก็ยกสองภาพนี้มาใส่ ศูนย์กับ หนึ่ง แล้วมันต้องการความเป็น power set ใช่ไหม ก็สร้างความเหนือชั้นของความเป็นเซตใส่คอมเข้าไป เพราะฉะนั้นทุกสับเซตจะแปลงสภาพเป็นแค่สมาชิกตัวหนึ่งลงข้างในนี้ มีสมาชิกสามตัวใช่ไหมจะสร้าง power set ใช่ไหมเพราะฉะนั้นไปเอาโครงสร้างสามตัวมาโครงสร้างสามตัวคือโครงสร้างใหญ่ๆเลย ครบเลย เอามันมา เอามันมานะครับเรียบร้อยเสร็จแล้วพอนี้มาดูกันใส่ภาพอะไรลงไปบ้าง ใส่ภาพของเลข ภาพสอง จัดหนึ่งตัวภาพสามใส่มาตัวเดียวภาพของตัวนี้ใส่มา เรียบร้อยเสร็จเอา สองคู่สาม สองคู่สี่ แล้วก็ สามคู่สี่จัดแบบเดินหน้า เรียบร้อยเสร็จจัดครบสามตัวเลยภาพของสองลงมาภาพของสามลงมา ภาพของสี่ลงมา เสร็จแล้วก็สร้างความเหนือชั้นของการเป็น power set คล่อมให้มัน เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เราใช้โครงสร้างนี้นะครับใครจะจดโครงสร้างนี้ไว้ก็จดนะครับโครงสร้างนี้นะครับ แต่โครงสร้างนี้ใช้ได้แต่พอตอนที่เราดึง ดึงมาแค่ ดูดึงมาเนี่ยสมาชิกสองตัวดึงมาเนี่ยเราต้องตัดตัวนี้ทิ้งไปนะ ตัดตัวนี้ทิ้งนะ เพราะเราจัดได้ไม่ถึงสาม จัดตัวเดียวได้ไม่ถึงสามตัวสามสับเซตเพราะมันมีแค่สองสมาชิก นะครับ ทีนี้พอถึงข้อสี่ พอถึงข้อสี่ ก็ มาดูกันข้อสี่ นะครับ โอเคเดี๋ยวแล้วครูขอเอาโครงสร้างนี้มาใช้สอนต่อ พอถึงข้อสี่ปุ๊บ เขาก็บอกว่าถ้า สมาชิกมีสี่ตัวเอ๊ะครูไม่ได้เขียนถึงสี่ตัวมาให้นี่แต่เขาไม่ได้เขียนสี่ตัวนะจงหาสับเซตทั้งหมดของ A ที่มีสมาชิกหนึ่งตัวและสองตัวตามลำดับ ถ้าเราเห็นภาพโครงสร้างนี้งั้นเราก็พอจะเข้าใจสร้างโครงสร้างได้แล้วสมาชิกหนึ่งตัวก็ต้องจัดทีละหนึ่งมาจัดได้สี่ครั้ง เอาหนึ่งมาทีหนึ่งเอาหนึ่งมาคู่กับสองอีกทีหนึ่ง ขอเอาขอโทษครับ จัดทีละอ๋อสมาชิกหนึ่งตัวใช่ไหมเอาหนึ่งมาตีหนึ่งเอาสองมาเดี่ยวๆทีหนึ่งเอาสามมาเดี่ยวๆเอาสี่มาเดี่ยวๆเรียบร้อยเสร็จเอาหนึ่งมาคู่กับสองจัดเดินหน้า หนึ่งไปคู่กับสาม หนึ่งไปคู่กับสี่ แล้วก็ หนึ่งคู่สอง หนึ่งคู่สองใช่ไหมครับหนึ่งคู่สามหนึ่งคู่สี่เรียบร้อยเสร็จถัดไปมาสตาร์ทที่สองแล้วจัดเดินหน้า สองคู่สามสองคู่สี่เรียบร้อยเสร็จสุดท้ายเอาสามไปคู่สี่เพราะนั้นตอนนี้เรายังขาดอะไร หนึ่งคู่สองสองคู่สามหนึ่งหนึ่งคู่สองหนึ่งคู่สามหนึ่งคู่สี่เพราะฉะนั้นต่อไปก็ สองคู่สาม สองคู่สี่แล้วก็ตัวสุดท้ายสามคู่สี่ ที่มีสมาชิกหนึ่งตัวไอ้พวกนี้ สับเซตหนึ่งสับเซตหนึ่งสับเซตหนึ่ง สับเซตหนึ่งนี่คือสมาชิกหนึ่งตัวและสองตัว สับเซตหนึ่งสับเซตหนึ่ง สับเซตหนึ่ง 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 อีกสับเซตหนึ่ง ก็คืออันนี้ สับเซตทั้งหมดก็คืออันนี้ถ้าอยากจะให้เขาแยกว่านี่คือตัวหนึ่งก็ใส่คอมมาคั่นให้เขาไป คงพอจะเข้าใจเรื่องสับเซตนะครับเดี๋ยวโจทย์ข้อห้ารอดูในเทปถัดไปแล้วกัน